รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่ เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์เช่นเคยที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี บ่ายโมงสี่สิบนาทีเราพบกันโดยประมาณนะครับวันนี้มีกรณีของหนูน้อยทารกแรกคลอดได้สองสัปดาห์ครับ เจอปัญหาไส้เลื่อนที่ขาหนีบอุดตันโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยครับโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยก็มีศักยภาพความพร้อมในเรื่องของกุมารแพทย์และก็กุมารศัลยแพทย์นะครับช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนไปติดตามปัญหาเรื่องนี้จากคุณพ่อคุณแม่ของน้องทารกคนนี้ก่อนเลยครับ
คือต้องบอกก่อนครับว่าป้อนนมลูกอยู่ครับอยู่ดีๆแบบเขาก็จ๊ากขึ้นมาเลยผมก็งงว่าน้องเขาเป็นอะไรอะครับทีนี้ก็ทำทุกวิถีทางครับ
ป้อนนม
อืม
กล่อมนอน แล้วเขาก็ไม่หยุดร้องค่ะก็คิดว่างอแงเพราะว่าง่วงนอน เสร็จแล้วทีนี้ก็ร้องไม่หยุดสักทีก็เลยอ่ะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกด้วยละกันพอเปลี่ยนแพมเพิร์สเปิดขึ้นมาเนี่ยก็เจอเป็นว่าตัวอัณฑะเขาอะค่ะกับตัว
ใช่ ที่อยู่
ข้างๆอัณฑะเนี่ยเขา
ที่อยู่เหนืออวัยวะอวัยวะเพศอะครับมันจะเป็นแบบ
บวม ใช่ตรงท้องน้อยอะค่ะ
ใช่เออ
บวมขึ้นมาก็บอกกับแฟนว่าเอ้ยอันเนี้ยแปลกๆแล้วเราพาลูกไปหาหมอดีกว่าคุณหมอก็บอกเลยว่าน้องน่าจะเป็นไส้เลื่อนอักเสบตกใจ
ครับ ตกใจนะ
กังวลแล้วก็แบบเป็นห่วงลูกเพราะว่าเขาตัวเล็กมากค่ะน้องเพิ่งเกิดมาได้แบบสองอาทิตย์เองน้องก็มีอาการแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะกังวลมากก็ถามคุณหมอเลยว่าอันตรายไหมคุณหมอเองก็บอกเลยว่าแบบไม่ได้อันตรายขนาดนั้นถือว่าเป็นเคสที่พบเจอได้บ่อยแต่ทีนี้เนี่ยเป็นเด็กครบกำหนดไม่ใช่เด็กเกิดก่อนกำหนดเนาะส่วนมากจะเกิดกับเด็กที่เกิดก่อนกำหนดด้วยที่คุณหมอแจ้งมา
อืม ใช่ ครับ
แล้วก็คุณหมอก็เรียกทีมคุณหมอเข้ามาช่วยวินิจฉัยแล้วก็มาแบบพูดคุยค่ะ
ใช่ คุณหมอบอกว่าอันดับแรกบอกว่าไม่ไม่ต้องกังวลไม่ได้แบบผ่าตัดใหญ่เป็นเป็นแผลแค่เล็กๆครับซึ่งคุณหมอก็อธิบาย ได้ละเอียดใช่ไม่ต้องถาม
อธิบายละเอียดมากจนพ่อกับแม่ไม่ต้องถามก็ตัดสินใจที่จะผ่าผ่าเลย
ครับ
กุมารเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดประจำศูนย์เด็กโรงพยาบาลสุขุมวิทให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยทารกรายนี้ว่า
ก็ผู้ป่วยรายนี้นะคะเป็นทารกอายุประมาณสองสัปดาห์เพศชายนะคะเขามาด้วยอาการร้องกวนมากผิดปกติร่วมกับมีอาการอาเจียนหลังจากทานนมตรวจร่างกายพบว่ามีก้อนบริเวณขาหนีบขวาจากประวัติ อาการอาการแสดงและการตรวจร่างกายเบื้องต้นเนี่ยทำให้สงสัยว่าผู้ป่วยมีภาวะไส้เลื่อนร่วมกับมีภาวะแทรกซ้อนเกิดลำไส้อุดตัน ซึ่งรูเปิดหรือถุงไส้เลื่อนนี้โดยปกติแล้วจะปิดก่อนที่ทารกคลอดหรือหลังคลอดไม่เกินช้าสุดเนี่ยเปิดไม่เกินสองปี และบางรายอาจจะพบว่าในผู้ใหญ่อาจจะเปิดถึงวัยผู้ใหญ่ได้นะคะ เมื่อลำไส้เคลื่อนผ่านรูเปิดนี้และไม่กลับเข้าสู่ช่องท้องก็จะเกิดภาวะลำไส้อุดตันและมีการขาดเลือดของลำไส้ส่วนที่ยื่นออกมาในที่สุดค่ะ
ก็ต้องถือว่าน้องบุรินทร์พัฒน์นี่โชคดีคุณพ่อคุณแม่นำส่งมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทได้ทันนะครับแล้วก็เลยได้พบกับคุณหมอที่เป็นกุมารแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์ที่ประจำอยู่แล้วก็เลยรีบดูแลตรงส่วนนี้แล้วก็แก้ไขเพราะไม่อย่างนั้น อาการที่ คุณหมอได้อธิบายมาเนี่ยนะครับถึงขั้นที่จะทำให้ลำไส้ขาดเลือดแล้วก็อาจจะเกิดติดเชื้อเน่าต้องตัดทิ้งตั้งแต่ยังเด็กด้วยซึ่งก็จะมีปัญหาต่อไปในอนาคตซึ่งคุณหมอแพรก็จะมาอธิบายให้ฟังในช่วงที่สองช่วงนี้ขอพักสักครู่เดี๋ยวติดตามอุ่นใจใกล้หมอกันในเบรกที่สองนะครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำ จะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุ มีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครัน ทั้งในแง่ป้องกัน สกัดกั้น ตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหู อุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่าย สมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
ผู้ป่วยรายนี้ถือว่ามาโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้สังเกตว่าน้องมีอาการร้องกวนหรือว่ามีอาการปวดท้องหรือลำไส้อุดตันเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะลำไส้ขาดเลือดมีโอกาสทำให้ลำไส้ส่วนนั้นเนี่ยเน่าหรือว่าการทำงานที่ผิดปกติไป อันนี้มันจะนำไปสู่การรักษาที่ซับซ้อนเพิ่มเติมมากขึ้นอาจจะต้องมีการตัดต่อลำไส้ส่วนที่ขาดเลือดไป ถ้าการตัดต่อเนี่ยเป็นบริเวณกว้างอาจจะทำให้มีลำไส้ สั้นลง การย่อยหรือว่าการดูดซึมอาหารก็จะผิดปกติไปจากเดิมค่ะ จากการตรวจร่างกายแล้วก็เอ็กซเรย์เบื้องต้นเนื่องจากผู้ป่วยมีภาวะลำไส้อุดตันร่วมด้วยนะคะ ในรายนี้เนี่ยมีก้อนเป็นลักษณะนิ่มบริเวณขาหนีบ ซึ่งดันกลับเข้าช่องท้องด้วยความยากลำบากนะคะ แล้วก็จากเอ็กซเรย์เนี่ยพบว่ามีลำไส้เหนือต่อการอุดตัน มีลักษณะโป่งพองมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้นึกถึงไส้เลื่อนที่มีภาวะแทรกซ้อนจากลำไส้อุดตัน จำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อป้องกันการขาดเลือดของลำไส้ที่ยื่นออกมานอกช่องท้องค่ะ ก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยรายนี้มาโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนะคะ เราไม่พบภาวะแทรกซ้อนและทำการผ่าตัดได้อย่าง รวดเร็วนะคะ หลังจากการผ่าตัดฟื้นตัวได้อย่างดี สามารถให้กินนมได้ตามปกติและกลับบ้านในวันรุ่งขึ้น
นอกจากศูนย์เด็กโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมีกุมารเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดประจำแล้วนะครับก็ยังมีกุมารศัลยแพทย์ไว้ประจำอีกด้วยและช่วยให้การผ่าตัดน้องบุรินทร์พัฒน์เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยและสำเร็จอย่างดีเลยครับติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้ได้จากคุณหมอนิมมิตาครับ
ก่อนอื่นนะคะ เด็กที่มาด้วยเรื่องของไส้เลื่อนขาหนีบติดค้าง เราต้องตรวจร่างกายดูก่อนว่าน้องมีข้อห้ามในการที่จะดันตัวลำไส้เนี่ยกลับเข้าสู่ในช่องท้องหรือเปล่าอะค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องไม่มีข้อห้ามจะทำการดันไส้กลับเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็วางแผนการผ่าตัดภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ก็เด็กแรกเกิดนะคะ อย่างแรกก็คือเขาตัวเล็กค่ะ พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นสิ่งที่จำเพาะเจาะจงกับตัวอายุของเขานะคะ ของเด็กเนี่ยน้ำหนักต่างกัน เรื่องอุปกรณ์ก็จะแตกต่างกันไปอะค่ะ สำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวของเขานะคะ แล้วก็การวินิจฉัยแล้วก็รักษาได้อย่างทันท่วงทีอะค่ะ จริงๆก็เป็นความร่วมมือของคุณหมอเด็ก คุณหมอดมยาเด็ก แล้วก็ศัลยกรรมเด็กอะค่ะ ที่ช่วยกันวางแผนการรักษา ก็คุยกันก่อนว่าโอเค คนนี้นะจะผ่าตัดวันไหน แล้วก็เวลาไหนค่ะ ก็จะมีการที่เตรียมตัวคนไข้ แล้วก็คุยกันหาอุปกรณ์ที่เหมาะสม เพื่อการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับน้องอะค่ะ ในเด็กเล็กนะคะ สิ่งที่เรากลัวก็คือหลังจากที่อาดมยาสลบผ่าตัดแล้วมีโอกาสที่จะหยุดหายใจหลังจากที่ดมยาสลบค่ะ เราจะสังเกตอาการประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยของน้องก็คือผ่าตัดตอนเย็นวันรุ่งขึ้นเนี่ยพอเราสังเกตอาการตลอดทั้งคืนละน้องสบายดีทานได้ถ่ายได้ค่ะ ก็ให้กลับบ้านได้อะค่ะ
การรักษาทารกตัวเล็กๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะว่าอุปกรณ์การแพทย์ที่ต้องใช้เช่นการผ่าตัดอะไรก็ดี ไม่ใช่จะไปใช้อย่างทั่วไปที่ผู้ใหญ่เขาใช้กันก็ต้องเตรียมตรงนี้เอาไว้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทคำนึงถึงแล้วก็เห็น ความสำคัญจึงได้เตรียมศักยภาพและความพร้อมไว้ให้กับศูนย์เด็กที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมีทั้งกุมารแพทย์มีทั้งกุมารศัลยแพทย์เนี่ยประจำตลอดนะครับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาลูกน้อยเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่ได้รายการอุ่นใจใกล้หมอก็ถือว่าได้นำข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความสนใจวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที สวัสดีครับ